ดีโอ EXO ส่งข้อความทักทายแฟนๆหลังปลดประจำการคำทักทายจาก ดีโอ ถือเป็นข่าวดีที่แฟนๆ EXO-L และหลายคนรอคอยกับการกลับมาอย่างเป็นทางการของไอดอลหนุ่ม ดีโอ EXO หรือโดคยองซูที่ได้เสร็จสิ้นการปฏิบัติการภารกิจรับใช้ชาติ และปลดประจำการจากกองทัพอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ โดยหลังจากการปลดประจำการ ดีโอ ก็ได้เขียนจดหมายลายมือถึงแฟนคลับ เพื่อทักทายแฟนๆที่รอคอยการกลับมาของเขากันมาอย่างยาวนานดีโอโพสต์รูปภาพถ่ายเซลฟี่ของตัวเอง พร้อมกับจดหมายลายมือที่เล่าถึงการเฉลิมฉลองวันเกิดกับครอบครัว เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา โดยในข้อความระบุว่า วันนี้เป็นวันเกิดของผม คุณพ่อคุณแม่ฮยองมองมูล และฮูชู ชื่อสัตว์เลี้ยงของดีโอได้มาร่วมแสดงความยินดีกับผม เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยครับ นอกจากนี้เขายังได้เขียนจดหมายทักทายถึงแฟนคลับที่ต่างรอคอยเขามาอย่างแสนนานซึ่งปรากฏข้อความอบอุ่นที่รายงานตัวถึงการกลับมาและขอบคุณแฟนคลับที่รอคอยกันมาระหว่างที่เขาปฏิบัติหน้าที่ทางการทหาร โดยในข้อความได้ระบุว่าปลดประจำการเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ ต่อจากนี้จะพยายามทำงานอย่างเต็มที่เลยครับ รักษาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันนะครับทุกคน